วันนี้เรามาแนะนำนะครับ5พระเครื่องหลวงปู่ทวดที่ได้เช่ามาวันนี้นะครับองค์ที่1นะครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังหนังสือใหญ่ปี 2505 นะครับมีราคาตั้งแต่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับพิมพ์นิยมเป็นหน้าตัวทอหลังเสาอากาศนะครับหลายๆหมื่นบาทใครมีผมยินดีรับเช่าครับองค์ที่2นะครับเป็นเหรียญรูปไข่รุ่น2นะครับอันนี้เป็นบล็อกไข่ปลาใหญ่หน้าสายฝนนะครับแบบนี้ราคามีตั้งแต่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับมีหลายบล็อกมีหลายพิมพ์ลองส่งมาประเมินราคากันนะครับองค์ที่3นะครับเป็นหน้าซ้อนนะครับหรือเหรียญขี่คอปี 2511บล็อกนิยมจะเป็นหูขีดวงเดือนนะครับมีปี 09 ด้วยปี 11 ด้วยนะครับ09 จะราคาแพงกว่านะครับอย่างนี้ก็อันหนึ่งหลักหมื่นต้นใครมีก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้ครับมาที่องค์ที่4เป็นเหรียญน้ำเต้าปี 2505 นะครับแบบนี้ราคามีตั้งแต่ราคาหลายๆพันถึงหมื่นต้นนะครับมีหน้าหนุ่มหน้าแก่หน้าแก่มีฟันนะครับหน้าแก่มีฟันจะเป็นพิมพ์ที่นิยมนะครับได้รับความนิยมองค์สุดท้ายวันนี้นะครับองค์ที่5เป็นกีบบัวหลวงปู่ทวดรุ่นหนึ่งนะครับแบบนี้ราคาอันหนึ่งก็หลักพันต้น 3-4 พันถ้าเป็นหนังสือ5แถวก็จะมีราคาตั้งแต่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับใครมีแบบนี้สามารถส่งมาแบ่งปันผมได้นะครับทักแชทบ้านเขียวลองส่งรูปกันเข้ามานะครับหรือเดินทางเข้ามาที่ร้านนะครับใครมีก็ลองส่งรูปกันเข้ามานะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ